สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับมาพบกับส.เกษตรวันหยุดพยากรณ์อากาศเพื่อการเกษตรในช่วง เช้าวันนี้นะครับก็วันที่ 16 เมษายน 2567 นะครับ วันนี้น่าจะเป็นอีกวันหนึ่งนะครับที่หลายพื้นที่ยังคงมีโอกาสที่จะเกิดในส่วนของพายุฝนฟ้าคะนองและก็ลมกระโชกแรงนะครับ ลักษณะสภาพอากาศโดยทั่วไปในช่วงนี้อากาศร้อนจัดนะครับ อากาศร้อนจัดอุณหภูมิแตะเกือบ 40 องศาเซลเซียสนะครับในขณะเดียวกันในช่วงบ่ายถึงค่ำก็มี ฝนนะครับ เข้ามาตกในหลายวันแล้วนะครับในรูปแบบของพายุฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงนะครับถ้าดูจากลมที่พัดปกคลุมในส่วนของประเทศไทยช่วงนี้จะมีลมใต้นะครับที่เป็นลม ในช่วงหน้าร้อนนี้นะครับแล้วก็ในขณะเดียวกันก็จะเป็นลมตะวันตกนะครับ ที่พัดเข้ามาทำให้เกิดลักษณะความแปรปรวนของอากาศนะครับช่วงนี้ถ้าเราอยู่ในบ้านก็จะรู้สึกร้อนอบอ้าวนะครับมีไอน้ำเยอะนะครับก็คือ ลมใต้ที่พัดเอาความชื้นเข้ามาจากในส่วนของทะเลจีนใต้และอ่าวไทยนี่นะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาดูนะครับว่ามีพื้นที่ไหนบ้างที่มีโอกาสที่จะเกิดในส่วนของ ฝนนะครับซึ่งก็น่าจะเป็นอีกวันหนึ่งที่มีฝนต่อเนื่องนะครับมีฝนต่อเนื่องมา 2-3 วันแล้วตั้งแต่ก่อนหน้าสงกรานต์นะครับไม่ใช่ 2-3 วันตั้งแต่ก่อนหน้าสงกรานต์นะครับในช่วงเช้านี่มีลุ้นนะครับยังมีลุ้นฝนที่ตกค้างมาตั้งแต่เมื่อคืนนี้นะครับเมื่อคืนนี้ภาคเหนือภาคอีสานบางส่วนเจอในส่วนของพายุฝนฟ้าคะนองนะครับ ในช่วงเช้านี้ก็มีลุ้นแถวโซน อีสาน แถวโคราชนะครับโคราชชัยภูมิโซนนี้นะครับมีลุ้นฝนนะครับจากโมเดลของศูนย์พยากรณ์อากาศระยะกลางยุโรปตรงนี้ก็จะมีลุ้นมีโอกาสที่จะเกิดฝนได้นะครับในส่วนของช่วงเช้าแต่หลักๆแล้วฝนจะมาในช่วง บ่ายถึงค่ำนะครับฝนจะมาในช่วงบ่ายถึงค่ำแล้วก็ถึงดึกด้วยนะครับบางวัน ก็เป็นช่วงที่หลายๆท่านออกมาเล่นน้ำสงกรานต์นะครับตรงนี้โซนนี้ยังมีโอกาสเกิดฝนได้นะครับแต่ว่าไปดูในช่วงเริ่มประมาณเที่ยงนะครับประมาณเที่ยงก็จะเริ่มมีการก่อตัวของฝนนะครับวันนี้ถ้าดูจากโมเดลตรงนี้ก็จะเริ่มก่อตัวแถวโซนนี้นะครับแถวทางด้านตะวันตกนะครับ จังหวัดตากนะครับจังหวัดตากจังหวัดกำแพงเพชรนะครับแล้วก็นครสวรรค์บางส่วนแล้วก็ในส่วนของกาญจนบุรีนะครับ โซนนี้ก็จะเป็นพิษณุโลกนะครับเป็นเพชรบูรณ์เป็นเลยนะครับ มีโอกาสเกิดฝนนะครับตรงนี้โมเดลประมาณ 12 นาฬิกานะครับนครสวรรค์นะครับอุทัยธานีแล้วก็ชัยภูมินะครับ ฝั่งนี้จะเป็นกาฬสินธุ์ร้อยเอ็ดแล้วก็ สกลนครบางส่วนนะครับมีโอกาสเกิดฝนได้นี่ครับตรงนี้โมเดลในช่วงเที่ยงนะครับก็เริ่มจะเห็นเค้าลางนะครับ โมเดลอาจจะบวกลบในช่วงเวลานะครับท่านผู้ชมข้อมูลเป็นช่วงเวลานะครับระยองจันทบุรีตราดนะครับ กรุงเทพนครปฐมแล้วก็ฝั่งนี้นะครับ เพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์มีโอกาสเกิดฝนได้นะครับถ้าดูจากในส่วนของ โมเดลตรงนี้นะครับ ก็ถือว่า เริ่มเร็วขึ้นนิดนึงในวันนี้นะครับ นี่นะครับถ้าดูในส่วนของพื้นที่ที่มีโอกาสที่จะเกิดพายุฝนฟ้าคะนองก็จะเป็นโซนทางด้านอีสานตอนบนแล้วก็เหนือตอนล่างกลางตอนบนแล้วก็ในส่วนของภาคเหนือด้านบนนะครับมีโอกาสเกิดฝนนะครับถ้าดูจากโมเดลตรงนี้นะครับไปดูช่วง 13 นาฬิกานะครับ พอช่วง 13 14 นาฬิกาก็โซนนี้นะครับสี ลักษณะก็คือแถวจังหวัดตากนะครับ สีเข้มนี้นะครับมีโอกาสเกิดพายุฝนฟ้าคะนองได้สูงนะครับจังหวัดตากแล้วก็ จังหวัดอุทัยธานีนะครับจังหวัดกำแพงเพชรแล้วก็พิจิตรนะครับ นครสวรรค์สุโขทัยพิษณุโลก จังหวัดเลยนะครับจังหวัดเลยแล้วก็ เพชรบูรณ์นะครับชัยภูมิขอนแก่นนะครับ อุดรธานีหนองคาย แล้วก็ฝั่งบึงกาฬสกลนครนครพนมนะครับมุกดาหารกาฬสินธุ์ร้อยเอ็ดนะครับ รวมทั้งมหาสารคามแล้วก็ขอนแก่นนะครับมีโอกาสเกิดฝนนะครับถ้าดูจากในส่วนของโมเดลตรงนี้แล้วก็ทางด้านภาคเหนือทางด้านตอนบนก็จะเป็นโซนแถวเชียงใหม่เชียงรายนะครับเชียงใหม่บางส่วนแล้วก็เชียงรายบางส่วนนะครับมีโอกาสเกิดในส่วนของ พายุฝนฟ้าคะนองได้ตรงนี้โมเดลช่วง 14 นาฬิกานะครับ 14 นาฬิกา พอไปดูช่วง 15 นาฬิกาก็จะเริ่มกระจายตัวกันมากขึ้นนะครับในส่วนของฝนก็คือพอช่วงบ่ายแก่ๆนะครับจะเป็นอย่างนี้มาหลายวันแล้วนะครับตรงนี้แถวเชียงใหม่นะครับ เชียงใหม่แล้วก็จังหวัดเชียงรายบางส่วนนะครับ แล้วก็แถวจังหวัดตากนะครับจังหวัดตากกาญจนบุรี อุทัยธานีนะครับกำแพงเพชรนครสวรรค์พิจิตรนะครับพิษณุโลก เพชรบูรณ์นะครับแล้วก็จังหวัดเลย หนองบัวลำพูนะครับขอนแก่นชัยภูมิ นครราชสีมานะครับแล้วก็ตรงนี้ มหาสารคามร้อยเอ็ดกาฬสินธุ์นะครับ สกลนคร นครพนมนะครับแล้วก็มุกดาหารนะครับถ้าดูจากในส่วนของโมเดลตรงนี้นะครับในช่วงเวลาประมาณ 15 นาฬิกานะครับแล้วก็ถ้าดูพื้นที่ที่มีโอกาสที่จะเกิดพายุฝนฟ้าคะนองนะครับก็จะเห็นนะครับตรงนี้จะ ไปตรงกับในส่วนของโมเดลพื้นที่ที่มีโอกาสจะเกิดฝนนะครับช่วงนี้อากาศร้อนนะครับเพราะฉะนั้นเวลาเกิดฝนก็จะมีทั้งลมแล้วก็ในส่วนของฝนนะครับบางพื้นที่มีแต่ลมไม่มีฝนนะฝนนิดเดียวแต่ที่เหลือเป็นลมล้วนๆนะครับ แถวอุ้มผางจังหวัดตากนะครับอุทัยธานีนครสวรรค์นะครับพิษณุโลกเพชรบูรณ์เลยนะครับอุดรธานีก็มีลุ้นนะครับยังคงมีลุ้นอยู่ นะครับในโซนอีสานในวันนี้นะครับนี่คือโมเดลในช่วง 15 นาฬิกาของวันนี้นะครับ พอไปดูช่วง 16 นาฬิกาก็กระจายตัวมากขึ้นนะครับ 16 นาฬิกา พื้นที่ที่มีโอกาสจะเกิดฝนนะครับแถวเชียงรายนะครับ เชียงรายเชียงใหม่ ลำพูนลำปางนะครับ น่านอุตรดิตถ์ พิษณุโลกนะครับกำแพงเพชร สุโขทัยนะครับจังหวัดตากกาญจนบุรี อุทัยธานีนะครับนครสวรรค์ แล้วก็ในโซนนี้สวนผึ้งราชบุรีพระนครศรีอยุธยานะครับ เพชรบูรณ์ พิษณุโลกนะครับจังหวัดเลยนะครับหนองคายอุดรธานีหนองบัวลำพู จังหวัด นครพนมนะครับสกลนครกาฬสินธุ์ ร้อยเอ็ดนะครับแล้วก็พยัคฆภูมิพิสัยมหาสารคาม โคราชนะครับโคราชแล้วก็แถวจันทบุรีตราดนะครับสระแก้วมีโอกาสเกิดฝนราชบุรี เพชรบุรีนะครับนี่คือโมเดลในช่วงเวลา 16 นาฬิกาของวันนี้นะครับ ก็จะเห็นนะครับในส่วนของพื้นที่ ที่มีโอกาสที่จะเกิดพายุฝนฟ้าคะนองต่อเนื่องนะครับ ไปดูช่วง 17 นาฬิกานะครับไปดูช่วง 17 นาฬิกาบ้างนะครับ ช่วง 17 นาฬิกาก็จะดูจากตรงนี้นะครับ 17 นาฬิกาถ้าดูจากในส่วนของพื้นที่ที่มีโอกาสเกิดฝนนะครับก็จะเป็นโซนอีสานตอนล่างมีลุ้นมากขึ้นนะครับวันนี้เมื่อวานนี้อีสานตอนบนนะครับอีสานตอนล่างวันนี้มีลุ้นนะครับ แล้วก็ทางด้านโซนภาคเหนือก็ยังคงเป็นแถว เชียงใหม่นะครับเชียงรายน่านนะครับ พะเยาแพร่อุตรดิตถ์นะครับแล้วก็จังหวัดตาก กาญจนบุรีนครสวรรค์พระนครศรีอยุธยานะครับนครราชสีมาขอนแก่น ชัยภูมิอุดรธานี สกลนครนครพนมนะครับกาฬสินธุ์มุกดาหาร นครราชสีมานะครับสระแก้วจันทบุรีตราด แล้วก็ฝั่งนี้ก็จะเป็นสวนผึ้งราชบุรีนะครับโซนนี้มีโอกาสเกิดฝนกาญจนบุรีเพชรบุรีนะครับ ก็ถือว่ามีการกระจายตัวในโซนทางด้าน อีสานกับภาคกลางนะครับในส่วนของวันนี้โดยเฉพาะในช่วงบ่ายถึงค่ำนะครับก็คงมี ลุ้นในส่วนของกลุ่มฝนต่อเนื่องนะครับนี่คือ 17 นาฬิกานะครับ ไปดูช่วง 6 โมงเย็นนะครับ 18 นาฬิกา ก็ยังกระจายอยู่โซนนี้นะครับแถว ลำปางนะครับแพร่ อุตรดิตถ์นะครับลำพูน แล้วก็ น่านนะครับ พะเยาบางส่วนอุตรดิตถ์แล้วก็จังหวัดตากนะครับอุทัยธานี สุพรรณบุรีนะครับกาญจนบุรี ลพบุรี ชัยภูมินะครับเพชรบูรณ์บางส่วนโคราชนะครับ บุรีรัมย์ มหาสารคามขอนแก่นมีลุ้นฝนนะครับตรงนี้มีลุ้นนะครับท่านผู้ชมไม่ได้บอกว่าฝนตกทุกที่นะครับก็คือเนื่องจากเป็นฝนในช่วงฤดูร้อนหรือว่าฝนหน้าแล้งเนี่ย ก็จะไม่เหมือนในส่วนของฝนหน้าฝนนะครับที่จะตกครอบคลุมในหลายพื้นที่มากกว่านะครับ ถ้าดูจากในส่วนของโมเดลตรงนี้นะครับก็ มีโอกาสที่จะเกิดในส่วนของฝนในหลายจังหวัดนะครับ ก็ที่ผ่านมา 2-3 วันที่ผ่านมาโมเดลค่อนข้างจะแม่นยำพอสมควรนะครับ แล้วก็อำนาจเจริญนะครับชานุมานยโสธร ฝั่งนี้นะครับนางรองบุรีรัมย์นะครับ นี่คือโมเดลในช่วง 18 นาฬิกาวันนี้นะครับ พอช่วง 19 นาฬิกานะครับ 19-20 นาฬิกาก็ เริ่มที่จะหายไปนะครับดึกๆแต่ว่าโมเดลจะ error นะครับในรอบที่ผ่านมาก็คือ จะ สมมุติว่าบอกฝนจะตกวันนี้ 6 โมงเย็นก็จะเลื่อนไปประมาณทุ่ม 2 ทุ่มนะครับเดี๋ยวช่วงบ่ายมาอัปเดตในส่วนของ โมเดลฝนตรงนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับในส่วนของกลุ่ม โมเดลฝนแต่นี่คือภาพรวมก็คือลักษณะ ของฝนค่อนข้างจะกระจายตัวได้ดีนะครับในส่วนของวันนี้ โดยเฉพาะทางด้านโซนภาคเหนือภาคอีสานแล้วก็ภาคกลางบางส่วนนะครับยังคงมีโอกาสที่จะ ลุ้นฝนได้ต่อเนื่องนะครับ ในช่วงหลังเทศกาลสงกรานต์ครับวันนี้เป็นวันสุดท้ายนะครับของการเล่นน้ำสงกรานต์นะครับก่อนที่จะวันที่17ก็จะเข้าสู่วันทำงานปกตินะครับ แล้วก็ถ้าไปดูในส่วนของการคาดการณ์จากกรมอุตุนิยมวิทยานะครับ ก็ขอให้ประชาชนดูแลรักษาสุขภาพเนื่องจากสภาพอากาศที่ร้อนจัดโดยหลีกเลี่ยงการทำงานหรือประกอบกิจกรรมในที่โล่งแจ้งเป็นระยะเวลานานไว้ แล้วก็ ประเทศไทยตอนบนระวังอันตรายจากฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงและลูกเห็บตกในระยะนี้ไปด้วยนะครับ ในส่วนของการคาดการณ์กรมอุตุนิยมวิทยานะครับภาคเหนืออากาศร้อนถึงร้อนจัดโดยทั่วไปกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวันนะครับฝนฟ้าคะนอง 30% ของพื้นที่ ลมกระโชกแรงและลูกเห็บตกบางแห่งนะครับเน้นจังหวัดต่อไปนี้แม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงรายลำพูนลำปางพะเยาแพร่น่านอุตรดิตถ์ตากพิษณุโลกและเพชรบูรณ์ก็ครอบคลุมเกือบทั้งหมดนะครับในส่วนของภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ขออภัยครับภาคเหนือนะครับ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับอากาศร้อนถึงร้อนจัดโดยทั่วไปกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวันนะครับฝนฟ้าคะนอง 20% ของพื้นที่ลมกระโชกแรงและลูกเห็บตกบางแห่งนะครับเน้นจังหวัดเลยหนองคายบึงกาฬหนองบัวลำพูอุดรธานีสกลนครนครพนมชัยภูมิขอนแก่นและนครราชสีมานะครับ พรุ่งนี้ภาคเหนือมีโอกาสแตะ 42 องศานะครับอุณหภูมิ แล้วก็ภาคกลางอากาศร้อนถึงร้อนจัดโดยทั่วไปนะครับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวันฝนฟ้าคะนอง 20% ของพื้นที่ลมกระโชกแรงและลูกเห็บตกบางแห่งนะครับเน้นนครสวรรค์อุทัยธานีลพบุรีสระบุรีกาญจนบุรีและราชบุรีนะครับ กรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะครับอากาศร้อนจัดบางแห่งนะครับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวันนะครับ แล้วก็ในส่วนของ อุณหภูมิพรุ่งนี้ภาคเหนือมีโอกาสแตะ 42 นะภาคกลางมีโอกาสแตะ 42 องศาเซลเซียสนะครับกรุงเทพมหานครและปริมณฑล 40 องศานะครับ ภาคอีสานนะครับมีโอกาสแตะ 41 องศาภาคตะวันออกนะครับอากาศร้อนโดยทั่วไปกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวันนะครับอากาศร้อนจัดบางแห่งฝนฟ้าคะนอง 10% ของพื้นที่ เน้นจังหวัดต่อไปนี้นะครับนครนายกฉะเชิงเทราสระแก้วชลบุรีจันทบุรีและตราดนะครับ อุณหภูมิสูงสุดมีโอกาสที่จะแตะในส่วนของ 40 องศาได้นะครับ ภาคใต้ฝั่งอันดามันนะครับอากาศร้อนในตอนกลางวันนะครับฝนฟ้าคะนองเล็กน้อยบางแห่งส่วนมากทางตอนล่างของภาคนะครับ ในส่วนของอุณหภูมิมีโอกาสแตะ 39 องศานะครับสูงสุดภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยนะครับอากาศร้อนจัดบางแห่งฝนฟ้าคะนอง 10% ของพื้นที่นะครับเน้นเพชรบุรีพัทลุงสงขลายะลาและนราธิวาสนะครับก็เป็นข้อมูลอัปเดตในช่วงเช้าวันนี้นะครับขอบคุณข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยาแล้วก็ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชมเจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับ